หลายคนอาจจะบอกว่าความร่ำรวยเนี่ยเป็นเรื่องของโชคลาภวาสนา เป็นเรื่องของจังหวะเวลาและก็ความบังเอิญ มันก็อาจจะจริงอยู่นะคะ คุณอาจจะรวยได้ด้วยหวย สามสิบ ล้านก็ได้ แต่นโปเลียนฮิลค่ะ เขาใช้เวลากว่า สามสิบ ปีในการสัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จมากกว่า ห้าร้อย คน เพื่อเรียนรู้ว่าทำไมพวกเขาถึงประสบความสำเร็จ แล้วทำไมคนอื่นถึงล้มเหลว เขาได้เขียนแล้วก็กลั่นกรองจนเป็นหนังสือที่ชื่อว่า Think and Grow Rich นะคะ หรือภาษาไทยก็คือคิดแล้วรวยนั่นเอง เป็นหนังสือที่รวบรวมกฎแห่งความสำเร็จที่ทุกคนบนโลกสามารถปฏิบัติตามได้ ในยุคปัจจุบันนะคะ คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ก็อยากรวยอยากที่จะมีอิสรภาพทางการเงิน แต่แค่อยากอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้หรอกนะคะ ถ้าอยากรวย อยากที่จะทำความฝันให้เป็นจริง คุณจะต้องมีไฟปรารถนาอย่างแรงกล้าจากข้างในค่ะ ต้องมีไฟปรารถนาจากข้างในนะคะ อย่างโทมัสเอดิสันเองเขาก็ทดลองแล้วล้มเหลวมากกว่า หนึ่งหมื่น ครั้ง แต่เขาก็ไม่เคยละสายตาออกจากเป้าหมายของเขาเลยนะคะ เขาทุ่มสุดตัวสุดหัวใจเพื่อคิดค้นแหล่งกำเนิดไฟฟ้า เอดิสันเขาก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดาเลยค่ะ เป็นคนธรรมดาใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แต่ขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะวิ่งไล่ตามความฝันของเขา จากการตรากตรำทำงานอยู่หลายปีของเขา พวกเราเองก็เลยได้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบาย มีไฟฟ้าใช้จนถึงทุกวันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าการตั้งเป้าหมายแล้วก็การวางแผน มันคือพื้นฐานของความสำเร็จค่ะ ทุกเรื่องราวของความสำเร็จเริ่มต้นจากคนคนหนึ่งที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ ดังนั้นนะคะ ก่อนที่จะเริ่มต้นไล่ตามความฝัน คุณควรที่จะเริ่มจากกำหนดเป้าหมายของตัวเองให้ละเอียดที่สุดก่อน อย่างเช่น ถ้าคุณอยากรวย คุณก็ต้องบอกตัวเองให้ชัดเจนว่าต้องการเงินกี่บาท ต้องการเท่าไหร่ กี่หมื่น กี่แสน กี่ล้านต่อเดือน ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ คุณต้องระบุให้ชัดเจนว่า คุณต้องการทำเป้าหมายให้ลุล่วงภายในกี่ปี กี่เดือน กี่วัน และต้องเตรียมอะไรบ้างเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้น เพราะการตั้งเป้าหมายจะไม่มีความหมายใดๆเลยค่ะ หากปราศจากการที่กำหนดเวลาที่มันชัดเจน คุณโหยหาความสำเร็จมากแค่ไหน ถามตัวเองดูค่ะ คุณจริงจังกับเป้าหมายมากแค่ไหน เป็นคำถามที่มีแต่คุณเท่านั้นค่ะ ที่รู้ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจริงจังกับเป้าหมายนั้นจริงๆ คุณจะต้องฝังมันลงไปในความคิดและก็การกระทำของคุณด้วยวิธีดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเขียนเป้าหมายและก็แผนสู่ความสำเร็จอย่างละเอียดเลยค่ะ เขียนเป้าหมายและก็แผนที่ทำให้คุณนั้นไปสู่ความสำเร็จได้ ข้อที่สองก็คืออ่านมันออกเสียงดังๆทุกวันเลยค่ะ อ่านวันละสองครั้ง ครั้งแรกตอนตอนเช้าหลังที่ตื่นนอน แล้วก็ครั้งที่สองก่อนเข้านอนค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จมักจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เศรษฐีทุกคน คนรวยทุกคนเขารวยได้ก็เพราะว่าเขามีความเชื่อ เขามีความเชื่อ อย่างดินแดนใหม่ๆที่ถูกบุกเบิกเนี่ยก็เพราะว่านักเดินเรือกลุ่มหนึ่งที่มีความเชื่อ นวัตกรรมที่ถือกำเนิดขึ้นบนโลกใบนี้ได้ก็เพราะนักประดิษฐ์ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเชื่อ และถ้าคุณอยากรู้ว่าความเชื่อมีพลังขนาดไหนนะคะ ขอให้ดูมหาตมะคานธีเป็นตัวอย่างได้เลยค่ะ แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเข้าถึงเครื่องมือแห่งอำนาจอย่างเงินทองหรือว่ากำลังทหาร แต่เขาสามารถต้านทานอำนาจของอาณานิคมอังกฤษ และก็นำประเทศอินเดียสู่อิสรภาพ แรงสนับสนุนเพียงอย่างเดียวของเขาก็คือความเชื่อที่มั่นคง เขาใช้สิ่งนี้ปลุกระดมให้เพื่อนร่วมชาติก้าวออกมายืนหยัดเพื่อเป้าหมายเดียวกัน ความเชื่อหรือว่าความศรัทธาในตัวเองมีอิทธิพลอย่างมากเลยนะคะต่อวิถีชีวิตของเรา ถ้าหากว่าคุณแน่วแน่ต่อศรัทธา คุณก็สามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบยังไงก็ได้ ต่อมาเรื่องของจิตสำนึกค่ะ จิตสำนึกเนี่ยมันคือสิ่งที่กำหนดการกระทำของเราเลยนะคะ ความเชื่อมั่นในตัวเองมันไม่ใช่สิ่งที่มันมีมาติดตัวตั้งแต่เกิด และมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ตกมาจากฟากฟ้า แล้วก็มาสู่ตัวเราได้เลย ทุกคนสามารถพัฒนาได้ทีละเล็กทีละน้อยทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ด้วยกระบวนการที่เรียกว่าการพูดกับตัวเองค่ะ กระบวนการนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่ใช้แล้วเห็นผลชัดเจน ก็อยากจะให้คุณเริ่มหาที่เงียบๆนะ ลองหาที่เงียบๆที่ไม่ได้มีใครรบกวน หลับตาลงค่ะ แล้วก็พูดเป้าหมายของคุณแบบออกเสียงเลยนะคะ พูดเป้าหมายออกมา โดยสิ่งที่คุณควรที่จะพูดก็เป็นอะไรคล้ายๆแบบนี้นะคะ อย่างเช่น ฉันตั้งใจจะเก็บเงินให้ได้ หนึ่งแสน บาท ก่อนวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันนี้ฉันจะดึงเงินส่วนหนึ่งจากรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่น มาฝากไว้กับกองทุนรวมกับธนาคารกับอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ลองพูดอะไรคล้ายๆแบบนี้นะคะ พูดซ้ำๆทุกวันเลยค่ะ วันละสองครั้งก่อนนอนและก็หลังตื่นนอน เพื่อสั่งการจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ยิ่งคุณพูดย้ำๆซ้ำๆกับตัวเองบ่อยเท่าไหร่ ยิ่งตอกย้ำความปรารถนาและเป้าหมายเข้าไปในจิตใต้สำนึก ซึ่งจิตใต้สำนึกเนี่ยมันก็จะคัดสรรความคิดและก็จะกำหนดการกระทำทั้งหมดโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ข้อแนะนำนะคะ อยากจะแนะนำเพิ่มเติมว่า อยากจะให้คุณเขียนสิ่งนั้น สิ่งที่คุณต้องการเนี่ยลงบนกระดาษ แล้วก็แปะไว้บนโต๊ะหรือว่าที่ที่คุณมองเห็นได้ง่าย อ่านมันทบทวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าคุณจะเกษียณเลยก็ได้ ทั้งหมดนี้มันฟังดูเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อไร้สาระใช่ไหมคะ แต่คนที่ประสบความสำเร็จค่ะ เขาใช้กระบวนการนี้แหละค่ะ ที่จะสร้างความยิ่งใหญ่กันทั้งนั้นเลย ทีนี้มาดูเรื่องของความรู้กันบ้าง บอกเลยนะคะว่าความรู้เนี่ยคือพลังมาก ความรู้มันคือพลังและไม่ได้อยู่แค่ในโรงเรียนหรือว่าในมหาวิทยาลัยเท่านั้น ความรู้มันจะช่วยให้คุณบรรลุจุดมุ่งหมายในชีวิตได้ง่ายขึ้น ก่อนอื่นคุณจะต้องโยนความหมายดั้งเดิมของคำว่าความรู้แล้วก็การศึกษาทิ้งใส่ถังขยะไปก่อนนะคะ เพราะการมีความรู้หรือว่าการศึกษาที่ดีเนี่ยไม่ได้วัดกันที่ว่ามีปริญญากี่ใบจบมาจากที่ไหนมันวัดกันตรงนี้ไม่ได้นะคะ คนที่ไม่ได้จบมหาวิทยาลัยหรือว่าไม่ได้เรียนโรงเรียนดีๆไม่ได้จบที่ดีๆที่มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้บอกว่าคนนี้จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้นะคะอย่างเฮนรี่ฟอร์ดเองแม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้าเรียนในโรงเรียนมัธยมก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยต่อการสร้างอาณาจักรอุตสาหกรรมรถยนต์ของเขา หากคุณอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณไม่จำเป็นที่ต้องรู้ข้อเท็จจริงทุกอย่างบนโลกนี้ สิ่งสำคัญจริงๆก็คือว่า คุณต้องได้รับความรู้และประสบการณ์ที่ถูกต้องแล้วใช้จุดแข็งและศักยภาพของตัวเองให้เต็มที่ เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ คุณต้องกระหายที่จะเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยนะคะ คุณจะต้องกระหายที่จะเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วคุณต้องกระตือรือร้นที่จะเพิ่มพูนความรู้อยู่เสมอค่ะ คุณอาจจะไปหาความรู้ในมหาวิทยาลัยไปสมัครเรียนหลักสูตรภาคค่ำหรือว่าหาประสบการณ์จากการฝึกงานก็ได้นะคะ แน่นอนค่ะว่าคุณไม่สามารถรู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้แต่คุณต้องรู้ว่าใครสามารถให้คำตอบในสิ่งที่คุณไม่รู้ได้ วิธีที่คนฉลาดเขาทำกันก็คือพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางคนที่เชี่ยวชาญที่เขายินดีจะแบ่งปันความรู้ในเชิงลึกในด้านต่างๆวิธีนี้แหละค่ะจะช่วยให้คุณเรียนรู้ในเรื่องต่างๆได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อมาก็คือเรื่องของการฝึกจินตนาการค่ะ เป็นการฝึกจินตนาการเพื่อเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นจริง ทุกความสำเร็จเริ่มจากวิธีคิดนะคะ และเบื้องหลังของความคิดก็คือจินตนาการ จินตนาการมันจะแปลงความฝันไปเป็นไอเดีย และก็เปลี่ยนไอเดียไปสู่ความจริงนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ต่อมจินตนาการของคุณเหี่ยวเฉานะคะ คุณจะต้องกระตุ้นให้ต่อมนี้ทำงานอยู่เป็นระยะระยะ มันออกกำลังกายบ้าง ฝึกฝนมัน ฝึกฝนการจินตนาการ และก็ใช้งานเหมือนกับว่ามันเป็นกล้ามเนื้อมัดหนึ่งในร่างกาย ยิ่งจินตนาการบ่อยเท่าไหร่ ก็จะยิ่งแสดงประสิทธิผลมากเท่านั้น ทีนี้ค่ะ มาดูสาเหตุทั่วไปนะคะ ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ล้มเหลวก็คือ การขาดความทะเยอทะยานค่ะ การขาดความทะเยอทะยาน การผัดวันประกันพรุ่ง มีเป้าหมายที่คลุมเครือ และก็หลีกหนีปัญหา ถ้าถามว่าคุณรู้จักตัวเองมากน้อยแค่ไหน คุณตอบได้ไหมคะ จุดแข็งจุดอ่อนของคุณคืออะไร คุณตอบได้ไหมคะ คุณจะต้องวิเคราะห์ตัวเองให้ละเอียดค่ะ ระบุจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองให้ได้ ต่อมาเป็นเรื่องของอารมณ์ค่ะ จะต้องเป็นอารมณ์ด้านบวกเท่านั้นนะคะ เพราะอารมณ์ด้านบวกเนี่ยมันเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จเลย จิตใต้สำนึกของเรามันจะซึมซับและก็จัดเก็บความรู้สึกนึกคิดเอาไว้ มันจะบันทึกทุกอย่างเลยที่เราเคยพบเคยเจอ จิตใต้สำนึกมันไม่เพียงแค่บันทึกข้อมูลเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะ มันยังส่งผลต่อการกระทำของเราอย่างต่อเนื่องด้วย บางครั้งมันก็จะมอบพลังความกล้าให้เรา บางครั้งมันก็เป็นตัวการที่นำเราไปสู่โหมดสิ้นหวัง แล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะคะ ดังนั้นถ้าคุณต้องการให้จิตใต้สำนึกส่งเสริมแล้วก็มอบพลังให้ คุณก็ต้องป้อนสิ่งที่เป็นบวกให้กับจิตใต้สำนึก แล้วมันจะทำหน้าที่เป็นเครื่องผลิตประจุบวกให้ แต่ถ้าคุณยอมให้สิ่งลบๆ อย่างเช่นความโกรธ ความเกลียดชัง ความเครียดแค้นพยาบาท การมองโลกในแง่ร้ายนะคะ ให้มันมาทับถมตัวเรามากเท่าไหร่ ผลลัพธ์มันก็จะเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามเลยค่ะ คุณสามารถก้าวไปข้างหน้าในทุกวันได้ โดยการหลีกเลี่ยงการติดต่อกับคนที่ชอบคุยโวโอ้อวด แล้วก็เลิกใส่ใจกับคำพูดที่มันบั่นทอนนะคะ แล้วก็ไปหาแรงกระตุ้นเชิงบวกค่ะ อย่างเช่น หาแรงบันดาลใจ หาความรักดีๆนะคะ ถ้าความรักแย่ๆอะไรที่แย่ๆที่มัน toxic ก็ตัดทิ้งไป ต่อมาเรื่องของความเสมอต้นเสมอปลายนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักจะได้รับการยกย่องในเรื่องของความแน่วแน่ และก็การเสมอต้นเสมอปลายค่ะ จากการวิเคราะห์เรื่องของคนกว่า สองหมื่นห้าพัน คนที่เขาล้มเหลวในด้านการงานนะคะ พบว่าสาเหตุหลักของความล้มเหลวก็คือการขาดความมุ่งมั่น แต่พอลองมาฟังตำนานของเหล่ามหาเศรษฐีค่ะ คุณก็จะเห็นว่าคนที่ร่ำรวยเขาจะมีคุณลักษณะร่วมกันอยู่สองอย่าง ข้อที่หนึ่งก็คือพวกเขาตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ข้อที่สอง เมื่อพวกเขาตัดสินใจแล้วค่ะ พวกเขาจะแน่วแน่ต่อการตัดสินใจของตัวเอง เฮนรี่ฟอร์ดเป็นบุคคลที่ถูกกล่าวขวัญในเรื่องของนิสัยหัวแข็งนะคะ เขายึดมั่นในการตัดสินใจของตัวเองมาโดยตลอด หลายคนไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกค้าพนักงานไปจนถึงผู้บริหารค่ะ ต่างก็แนะนำให้เขาเลิกผลิตรถยนต์โมเดล T ที่หน้าตาที่ค่อนข้างทุเรศที่สุดในโลกค่ะ แล้วไปผลิตรถยนต์ใหม่แทน แต่ฟอร์ดก็ยังคงดึงดันให้ผลิตรถยนต์โมเดล T ต่อไป ทำให้บริษัทได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าคนที่ล้มเหลวส่วนมากเนี่ย มักจะถูกโน้มน้าวโดยความเห็นของคนอื่น พวกเขาปล่อยให้ข่าวบน Facebook Instagram Twitter คิดแทนอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง และก็ปรารถนาที่จะให้คนอื่นยอมรับ ถ้าคุณนำความคิดเห็นของคนอื่นเข้ามาช่วยตัดสินใจเรื่องของตัวเอง คุณก็จะไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้เลยนะคะ มีสมองก็จงใช้มันซะ มีสมองก็จงใช้มันบ้าง หากต้องการที่จะรู้ข้อเท็จจริงจากคนอื่นเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจ ก็ให้ถามค่ะ แล้วก็เก็บเกี่ยวข้อมูลอย่างลับๆ ไม่ต้องไปป่าวประกาศเป้าหมายของตัวเองให้คนอื่นรู้หรอกนะคะ เก็บแผนการของคุณและก็ความตั้งใจของคุณไว้เป็นความลับ หรือว่าให้รู้แค่เพียงกลุ่มที่คุณสนิทเท่านั้น และคนที่ไม่ย่อท้อเท่านั้นถึงจะประสบความสำเร็จ เราทุกคนต่างก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคและก็ความยากลำบากตลอดเส้นทาง ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ คนส่วนใหญ่ก็มักจะล้มเลิก แต่มีเพียงไม่กี่คนที่ยังคงทำตามแผนเดิม และก็รอวันที่ความพยายามจะออกดอกออกผล ความแน่วแน่และก็ความอดทนมันเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญเลยนะคะ คุณจำเป็นที่ต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง ทำอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ละสายตาออกจากเป้าหมาย หากคุณต้องการปลูกฝังความแน่วแน่และก็ความอดทนให้อย่างรากลึกจนเป็นนิสัย ขอแนะนำให้คุณนั้นเอากฎสี่ข้อนี้ไปปฏิบัติค่ะ กฎข้อที่หนึ่งก็คือตั้งเป้าให้เป็นรูปธรรม และก็เติมไฟแห่งความมุ่งมั่นสู่เป้าหมายให้บ่อยค่ะ ข้อที่สอง วางแผนอย่างละเอียด เพื่อช่วยให้คุณนั้นลงมือทำได้ง่ายขึ้น และก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น กฎข้อที่สามก็คือกีดกันตัวเองออกจากความคิดในแง่ลบที่มันบั่นทอนกำลังใจ และกฎข้อที่สี่ก็คือสร้างความสนิทสนม และก็ความไว้วางใจ กับกลุ่มคนที่ให้การสนับสนุนและก็ให้ความช่วยเหลือเรานะคะ คิดซะว่ากฎเหล่านี้เป็นเหมือนกับโปรแกรมการออกกำลังกายพิเศษ ที่จะช่วยเสริมสร้างต่อมความอดทน และก็ความไม่ย่อท้อในตัวคุณแล้วกันนะคะ เริ่มทำเลยค่ะ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ คุณจะต้องฉลาดและก็อยู่ท่ามกลางคนที่ฉลาดด้วย ถ้าเป้าหมายใหญ่ขึ้น คุณจะต้องวางแผนให้มันละเอียดขึ้น ยิ่งวางแผนละเอียดขึ้น ก็ยิ่งยากต่อการดำเนินการ การทำเรื่องยากๆให้เสร็จเนี่ย มันจะต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์ มันจะต้องมีสติปัญญา แล้วก็จะต้องมีคนอื่นคอยสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือนะคะ สรุปเลยนะคะ อยากจะบอกว่าความร่ำรวยเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของโชคลาภวาสนาหรือว่าความบังเอิญ ความร่ำรวยมันเป็นผลของการมีอุปนิสัยและก็มีวิธีคิดที่แตกต่าง ซึ่งมันเป็นทักษะที่คุณสามารถเรียนรู้ได้